สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มกราคม อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ต้องอัปเดตล่าสุดนะคะ เกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่ใช้ในการควบคุมโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ที่ถือว่าแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว แล้วก็กลายเป็นสายพันธุ์หลักของหลากหลายประเทศทั่วโลก อย่างทางด้านของออสเตรเลียเองเนี่ยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็มีความกังวลใจในเรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งฝรั่งเศสเองค่ะ ล่าสุดนั้นมีการผ่านกฎหมายนะคะ ที่จะดูแลมาตรการคุมเข้ม โดยใช้บัตรผ่านวัคซีนนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวสกัดไม่ให้คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
สามารถใช้บริการสาธารณะได้ค่ะ
อย่างทางด้านขององค์การอนามัยโลกเขาก็บอกนะคะถึงแม้ว่าความรุนแรงจะไม่เท่ากับสายพันธุ์เดลต้า
อืม
แต่ว่าสถานการณ์จากไวรัสโอมิครอนนั้นยังถือว่าเป็นไวรัสที่ร้ายกาจเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังคงต้องติดตามกัน แล้วก็วัคซีนก็ถือว่าตอนนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลย
อืม
เพราะว่าหลากหลายประเทศ ใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนอาจจะโดนออกจากงานบ้างแหละ ห้ามเข้าไปนั่งรับประทานอาหารกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้การแพร่ระบาดของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะโอมิครอนนี้รุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ สำหรับการประเมินในเรื่องนี้แล้วก็ผลกระทบนะคะ จากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนที่กระทบไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจด้วย มาดูตัวอย่างแรกเลยนะคะ ทางด้านของสหรัฐอเมริกาค่ะ ล่าสุดนะคะ ระบุบอกว่าเตรียมใช้มาตรการตอบโต้และเป็นการตอบโต้นะคะ ในฝากฝั่งของจีนค่ะ หลังจากที่จีนนั้นมีมาตรการคุมเข้มในเรื่องของโควิด สิบเก้า ป้องกันไม่ให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น หรือว่าความอดทนต่อโควิดเป็นศูนย์นะคะ ดังนั้นเวลาไปตรวจเจอว่าคนต่างชาติที่จะเข้ามาจีน มีผู้ติดเชื้อก็จะสกัดกั้นโดยทันทีแหละค่ะ ซึ่งในกรณีนี้ได้มีการสั่งห้ามบินนะคะ ของสายการบินสหรัฐ ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างมากจากทางด้านของสหรัฐอเมริกาค่ะโดยประเด็นดังกล่าวนะคะ คณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่จีนตัดสินใจยกเลิกเที่ยวบินจากสหรัฐเพิ่มขึ้น หลังจากตรวจสอบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เดินทางมาถึง พร้อมกับเตือนว่าสหรัฐเนี่ยจะใช้มาตรการตอบโต้ภายใต้สิทธิ์ผ่านข้อผูกพันภายใต้ข้อตกลง ด้านการขนส่งทางอากาศระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนหรือว่า ซี เอ เอ ซี ได้สั่งระงับเที่ยวบินซานฟรานซิสโกเซี่ยงไฮ้ของสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์จำนวน สอง เที่ยวตั้งแต่สัปดาห์วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเป็นต้นมานะคะ หลังตรวจสอบว่าผู้โดยสาร เจ็ด รายติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเที่ยวบิน นอกจากนี้ ซี เอ เอ ซี ยังระบุด้วยค่ะว่าจะระงับเที่ยวบินลอสแองเจลิสกวางโจวของสายการบินไชน่าเซาเทิร์นแอร์ไลน์จำนวน สี่ เที่ยวนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไป หลังจากที่พบผู้โดยสาร สิบ รายติดโควิด ส่งผลทำให้จำนวนเที่ยวบินที่ถูกยกเลิกในปีนี้เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ เที่ยวบิน ซึ่งทางด้านของสายการบินต่างๆของสหรัฐไม่ว่าจะเป็น United Airlines Delta Airlines American Airlines และอีกหลายแห่งนะคะ ต่างออกมาระบุว่ากำลังเจรจาหาทางออกกับทั้งรัฐบาลสหรัฐ และก็รัฐบาลจีน เพื่อลดผลกระทบต่อการทำธุรกิจและผู้เดินทางให้น้อยที่สุดค่ะ
มันเหมือนเป็นห่วงโซ่นะคะ พอมีการระงับสายการบินแน่นอนทั้งในส่วนของการท่องเที่ยวเอง
อืม
หรือว่าแม้แต่ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องอาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องนี้กันด้วยนะคะ อีกหนึ่งประเทศที่ยังคงต้องติดตามก็คือญี่ปุ่นเลยที่ต้องบอกว่าญี่ปุ่นหลายเมืองของเขานั้นก็มีการแพร่ระบาดในส่วนของสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ และขณะเดียวกันยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะโตเกียวเขามีการเตรียมแล้วนะคะ ยกระดับการเตือนภัยในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนนี้ด้วยค่ะ โดยวันนี้นะคะทางด้านของญี่ปุ่นค่ะ รัฐบาลกรุงโตเกียวนะคะ เขามีการออกมาประกาศยกระดับการเตือนภัยไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้นเป็นระดับเกือบสูงที่สุดในวันนี้ค่ะ จากทั้งหมด สี่ ระดับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ นับตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงพุ่งสูงขึ้นจากสายพันธุ์โอมิครอนค่ะ ล่าสุดกรุงโตเกียวนะคะ มีการรายงานยอดติดเชื้อรายวันในกรุงโตเกียว ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สองพัน รายเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ เดือนโดยรัฐบาลกรุงโตเกียวนะคะ ก็คาดว่าอัตราการติดเชื้อในปัจจุบันจะผลักดันให้ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ เจ็ด วันของยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ อยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย รายต่อวันภายใน หนึ่ง สัปดาห์ เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้ว แปดร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ โดยข้อมูลของรัฐบาลกรุงโตเกียวมีการเปิดเผยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้อัตราผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นอนเตียงโรงพยาบาลอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคิดเป็นประมาณ เก้าร้อยห้าสิบสี่ ราย ในจำนวนนี้มีอาการรุนแรง สี่ รายค่ะ ส่งผลยอดติดโควิดทั้งประเทศเมื่อวานนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสี่ ราย สูงสุดในรอบ สี่ เดือนเช่นเดียวกันขณะที่ล่าสุดนะคะ ญี่ปุ่นก็มีการระงับการฉีดวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาอิงค์เพิ่มอีก หนึ่ง ล้านโดส หลังพบว่ามีสารปนเปื้อนเพิ่มอีกนะคะ ในวัคซีนล็อตอื่นๆ และมีรายงานการเสียชีวิต สอง รายหลังจากฉีดวัคซีนล็อตที่มีปัญหาด้วยค่ะ
ญี่ปุ่นมีการรายงานนะคะว่าวัคซีนมีปัญหาหลากหลายชุดเลยทีเดียวนะคะ มีการยกเลิกหรือว่า cancel ไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นก็ส่งผลทำให้การต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในประเทศนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อทิศทางของการเติบโตหรือว่าการลงทุนในตลาดหุ้นด้วย ทีนี้เราไปดูต่อที่ประเทศจีนกันบ้างนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามีความพยายามในการที่จะจำกัดให้คนติดเชื้อน้อยที่สุดแต่ปรากฏว่าล่าสุดนะคะดูเหมือนเขื่อนแตกนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีการรายงานนะคะว่าเป็นเมืองที่สามแล้วนะคะที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์โอมิครอน หนึ่งรายเท่านั้นนะคะก็ถือว่าเขื่อนแตกนะคะแล้วก็มีการยกระดับมาตรการคุมเข้มโดยทันที ซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะส่งผลกระทบต่อความวิตกกังวลว่าห่วงโซ่อุปทานโลกที่เกิดภาวะชะงักงานตอนนี้น่าจะเป็นปัญหาเรื้อรังและกลายเป็นปัญหาครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยทางการจีนยืนยันผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ที่เมืองต้าเหลียนหนึ่งรายในวันนี้นะคะ ถือเป็นเมืองที่สามค่ะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีการตรวจพบนะคะ ในเมืองต่างๆ ซึ่งเป็นเมืองสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเทียนจินหรือว่าอันยาง โดยไวรัสดังกล่าวมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในจีน ซึ่งเป็นประเทศที่มีกิจกรรมด้านการค้าขนาดใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ และจะยิ่งทวีความรุนแรงต่อเรื่องของวิกฤตห่วงโซ่อุปทานให้มากขึ้น ต้าเหลียนถือเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในอันดับที่สองของจีน และเป็นศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญของบริษัทต่างชาติอย่างเช่น Airbus หรือว่า Volkswagen ด้วย การแพร่ระบาดในครั้งนี้นะคะ หน่วยงานด้านสาธารณสุขของจีนนั้นยืนยันค่ะว่ามีการตรวจพบนะคะ สายพันธุ์โอมิครอน ในเทียนจีนและอันยาง ซึ่งส่งผลทำให้รัฐบาลจีนประกาศล็อกดาวน์ในเมืองเทียนจีนเป็นบางส่วน และล็อกดาวน์อันยางอย่างเต็มรูปแบบจากความเข้มงวดดังกล่าวนี้นะคะ ส่งผลทำให้ Goldman Sachs นั้นมีการปรับลดคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจของจีนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดิมทีมองว่าน่าจะโตได้ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปรับลดลงเหลือเพียงแค่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเตือนว่าจีนกำลังเผชิญความยากลำบากมากขึ้น ในการควบคุมไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนค่ะ
ถึงแม้เขาจะออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากในการแก้ไขสถานการณ์หรือว่าการจำกัดการระบาดของไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะคะ แต่ทางด้านจีนเขาก็บอกว่ายังคงมีเป้าหมายหรือว่ามุ่งหมายที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตกันด้วยนะคะ
อืม
เขาวางเป้าหมายกันไว้ค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จี ดี พี ของเขาจะต้องกลับมาขยายตัวเป็นเลขสองหลักได้แล้วนะคะ และขณะเดียวกันในเรื่องของแผนการดำเนินงานแผนยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ หลังจากนี้จะใช้ในส่วนของนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทมีอิทธิพลมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการตอบรับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตด้วย โดยทางด้านของคณะรัฐมนตรีจีนนะคะ เปิดเผยแผนที่จะส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระยะ ห้า ปี ฉบับที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะตั้งเป้านะคะที่จะเพิ่มสัดส่วนของมูลค่าเพิ่มของอุตสาหกรรมเศรษฐกิจดิจิทัลหลักในผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี ขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเดิม เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ปรับเปลี่ยนสู่ดิจิทัลของอุตสาหกรรมต่างๆ เพิ่มขึ้นสู่ระดับใหม่ บริการด้านดิจิทัลสาธารณะนะคะ จะครอบคลุมมากขึ้น และระบบกำกับดูแลเศรษฐกิจดิจิทัลจะพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผ่านภารกิจสำคัญ แปด ด้าน นอกจากนี้นะคะ จะมีการปรับใช้และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล พร้อมผลักดันการเปลี่ยนแปลงสู่ดิจิทัลขององค์กรต่างๆ และขยายความร่วมมือระหว่างประเทศในด้านของเศรษฐกิจดิจิทัลด้วย
ในยุคปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีหรือว่าเรื่องของดิจิทัลนะคะ และรวมไปถึงนวัตกรรม กลายเป็นจุดสำคัญนะคะ ที่นานาประเทศจะนำมาปรับใช้ เพื่อฟื้นฟูให้เศรษฐกิจนั้นเข้าสู่ยุคถัดไปของการเติบโตนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราไปดูบ้างค่ะ หนึ่งเรื่องสำคัญในช่วงเวลานี้นะคะ ที่หลายๆคนจับตามองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบ้างนะคะ หลังจากที่เรารายงานตลอดในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงเวลาเช้าๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มักจะมีเหตุการณ์สุ่มเสี่ยงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการยิงขีปนาวุธจากทางด้านของเกาหลีเหนือ ในช่วงตั้งแต่เปิดปีใหม่เป็นต้นมานะคะ การทดสอบยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนั้นทำมาแล้วหลายครั้งเลยทีเดียวแล้วค่ะ ซึ่งส่งผลทำให้นะคะ ผู้ที่เป็นพี่ใหญ่ของโลกใบนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาไม่พึงพอใจนะคะ ดูเหมือนว่าความท้าทายในครั้งนี้ส่งผลทำให้มีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมค่ะ โดยคณะบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเป็นครั้งแรกหลังจากที่เดินหน้าทดสอบอาวุธ ซึ่งรวมไปถึงการทดสอบการยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่า hypersonic missile หนึ่งลูกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา และได้ทดสอบจำนวน สอง ลูกในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ มาตรการคว่ำบาตรในครั้งนี้นะคะ ก็จะไปครอบคลุมชาวเกาหลีเหนือ หก ราย ชาวรัสเซีย หนึ่ง ราย และบริษัทรัสเซียอีก หนึ่ง รายค่ะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้จัดหาสินค้าจากรัสเซียและก็จีน ในการสนับสนุนโครงการขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ โดยมาตรการนี้มีเป้าหมายที่จะขัดขวางความคืบหน้าโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ และสกัดกั้นความพยายามในการแพร่กระจายเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตอาวุธนะคะ
แน่นอนนะคะ ประเด็นนี้ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันด้วย และดูเหมือนจะเป็นหนังม้วนยาวกันด้วยนะคะ
อืม
กรณีการยิงขีปนาวุธหรือว่าแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเองค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องติดตามกันมาเป็นหนังม้วนยาวกันมา หากใครยังจำกันได้นะคะ
ค่ะ
กรณี เบร็กซิต หรือว่าอังกฤษนี่ถอนตัวออกจากสหภาพยุโรป หลายๆคนมองว่าอ้าวถอนตัวไปแล้วจะทำยังไงกันต่อหรือว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
อืม
ล่าสุดทางด้านของอังกฤษมีการออกมาเปิดเผยค่ะ เตรียมที่จะมีการเปิดฉากเจรจาการค้านะคะ กับทางด้านของอินเดียด้วย หลังจากที่ตอนนี้นะคะ ก็มีการมองแล้วนะคะ ว่าธุรกิจของอินเดียหรือว่าประเทศอินเดียนั้น น่าจะเข้ามาช่วยส่งเสริมในเรื่องของการค้าการลงทุนของอังกฤษได้ค่ะโดยวันนี้นะคะมีความคืบหน้ามาจากทางด้านของสหราชอาณาจักรหรือว่า ยู เค และอินเดียนะคะ เขาเตรียมเปิดเจรจาข้อตกลงการค้าเสรี ซึ่งจะถือว่าเป็นข้อตกลงล่าสุดสำหรับ ยู เค หลังจากถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า Brexit ในขณะที่เขานะพยายามหาทางกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนอก อี ยู ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ คาดหวังนะคะว่าจะช่วยเพิ่มปริมาณการค้ากับอินเดียได้เป็น สอง เท่า ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันแห่งอังกฤษเขามีการระบุในแถลงการณ์ด้วยนะคะ การทำข้อตกลงการค้ากับเศรษฐกิจที่กำลังเฟื่องฟูของอินเดียจะช่วยสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับธุรกิจแรงงานและผู้บริโภคของอังกฤษ เขากำลังคว้าโอกาสจากบรรดาประเทศที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตในอินเดียแปซิฟิก เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับสถานะของอังกฤษบนเวทีโลกค่ะ
ถือว่าต้องมีการเจรจาครั้งใหม่นะคะ หลังจากที่ถอนตัวออกจากสมาชิกสหภาพยุโรปนะคะทำให้ต้องเดินหน้าการเจรจาการค้า เพื่อเสริมสร้างประโยชน์ทางการค้าระหว่างกันกับนานาประเทศละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าสำหรับใครสนใจในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ แน่นอนว่าในโลกคริปโตหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลในโลกณเวลานี้เนี่ยนะคะมาแรงในประเทศไทยค่ะ ก็มีกระแสนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเหรียญของคนไทยมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเราอาจจะเคยชินในรูปแบบของการระดมทุนนะคะผ่านการขายหุ้นก็คือเป็นเจ้าของ
ค่ะ
หรือว่าผ่านการขายหุ้นกู้ในลักษณะของการเป็นเจ้าหนี้นะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากในการที่จะสร้างโอกาสการระดมทุน หรือแม้กระทั่งนะคะสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับบริษัทจดทะเบียนละค่ะซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะไอ้เจ้าตัวโทเค็นหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าเหรียญดิจิทัลเหล่านี้เนี่ยนะคะสามารถใช้อ้างอิงในการซื้อสินค้าซื้อบริการหรือว่าอ้างถึงสิทธิ์ที่จะใช้บริการในอนาคตข้างหน้าได้
คือต้องบอกว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นการซื้อขายโดยใช้เหรียญดิจิทัลกันแล้วด้วยนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยที่คนนิยมมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
ก็คือน่าจะเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าเหรียญด้วยนะคะ
อา
และปัจจุบันมีทั้งเหรียญที่อยู่ในบ้านเราเอง หรือว่าแม้แต่เหรียญที่อยู่จากต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เก็บรายละเอียดเป็น top ไฟว์ สำหรับเหรียญที่น่าสนใจสำหรับในประเทศไทยนะคะ มาทำความรู้จักให้มากขึ้นค่ะ ว่าจะมีเหรียญอะไรกันบ้างก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปลงทุนค่ะ
เชิญค่ะ
คริปโตเคอเรนซีอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่เกิดมาไม่นาน แต่เรียกว่ามาแรงแบบฉุดไม่อยู่ในยุค digital transformation แบบนี้ ทั้งนักลงทุนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ต่างให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ซึ่งนอกจากเหรียญดังในต่างประเทศอย่าง Bitcoin และ Ethereum แล้ว วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเหรียญดิจิทัลสัญชาติไทยกันบ้าง ว่ามีเหรียญไหนน่าสนใจและกำลังมาแรงในตอนนี้ค่ะ หนึ่ง Bitkub Coin เหรียญดังของไทยหนีไม่พ้นเหรียญคับจาก Bitkub ศูนย์ซื้อขายเหรียญดิจิทัลรายใหญ่ของไทย ซึ่งได้ขายหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกสี่ พุ่งไปทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์หรือ All Time High แตะระดับ ห้าร้อยแปดสิบ บาท หลังจากที่เหรียญคับเข้า list ในกระดานต่างประเทศ สาม กระดาน อย่าง เกต ดอท ไอ โอ CoinEx และ เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี Global ก่อนที่จะลงมารักษาระดับราคาที่ สามร้อย กว่าบาทในปัจจุบัน โดยเหรียญคับเปิดการซื้อขายครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสี่ ที่ราคา สามสิบ บาท โดยกำหนดเหรียญไว้ที่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ และในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ Bitkub ได้เผาเหรียญทิ้ง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญ สำหรับความพิเศษของการถือครองเหรียญคับ คือจะช่วยลดค่าธรรมเนียมในการฝากถอนเงินในแอปพลิเคชัน Bitkub และยังไว้ใช้จ่ายในแพลตฟอร์มซื้อขาย เอ็น เอฟ ที อย่าง Bitkub เอ็น เอฟ ที ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ Bitkub ค่ะ สอง เจฟิน Coin อีกหนึ่งเหรียญไทยที่มาแรงไม่แพ้กันกับเหรียญ เจฟิน จากบริษัท เจมาร์ท บริษัทร้านขายอุปกรณ์สื่อสารชื่อดัง ซึ่งปล่อยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในราคา ไอ ซี โอ หกจุดหก บาท แม้จะขายเหรียญได้หมด แต่มูลค่าของเหรียญเคยลดลงไปจนถึงขั้นติดลบ แต่จุดเปลี่ยนของเหรียญ เจฟิน เกิดขึ้นหลังจากกลุ่ม เจมาร์ท ร่วมกับกลุ่ม บี ที เอส รวมถึงเป็นพันธมิตรกับธนาคารกสิกรไทยในธุรกิจบริหารหนี้สิน ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาหนาแน่น จนพุ่งไปทำ all time high ที่ราคา สองร้อยสี่สิบแปด บาท ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ แต่ในปัจจุบันลงมารักษาระดับราคาที่ หนึ่งร้อย บาท โดยเหรียญ เจฟิน ใช้สำหรับซื้อขายสินค้าภายในร้าน เจมาร์ท และไว้ใช้จ่ายใน เจ เอ็น เอฟ ที แพลตฟอร์มซื้อขาย เอ็น เอฟ ที จากบริษัทลูกของ เจมาร์ท ซึ่งนอกจากนี้ เจมาร์ท ยังดำเนินการพัฒนาแพลตฟอร์มการให้กู้ยืมเงินออนไลน์บนระบบบล็อกเชน รวมถึงการร่วมมือกับ บี ที เอส จะทำให้สามารถใช้เหรียญ เจฟิน ชำระค่าบริการของธุรกิจในเครือ และเติมเงินเข้าบัตร Rabbit สำหรับเดินทางโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้ค่ะ สาม Six Network เหรียญ Six เป็นเหรียญที่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มของ ไอ ซี โอ ทั้ง สาม กลุ่มเข้าด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นกลุ่มของคนไทย เปิดขายครั้งแรกในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ราคา สาม บาท ซึ่งราคาก็ร่วงมาตลอดก่อนที่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสี่ จะขึ้นไปทำสถิติสูงสุดที่ สิบแปด บาท และปัจจุบันลงมารักษาที่ราคา เจ็ด บาท โดยเหรียญ Six ถูก list บนศูนย์ซื้อขายของไทย เกาหลีใต้ และสหรัฐอเมริกา เป้าหมายของ Six Network คือการสร้างแพลตฟอร์มการเงินไร้ตัวกลาง หรือ DeFi ที่มีการใช้งานที่ง่าย และเข้าถึงได้โดยคนทั่วไป โดยรูปแบบของ Wallet to Wallet สำหรับสิทธิพิเศษของการถือเหรียญนี้ คือใช้ในแพลตฟอร์มของ DeFi โดยค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่า หรือสามารถนำเหรียญมาลงทุนเพื่อทำกำไรในแพลตฟอร์มของ Six รวมถึงใช้เป็นค่าธรรมเนียมบน Echo ซึ่งถูกพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อเก็บผลงานและป้องกันการถูกละเมิดลิขสิทธิ์ สี่ โอมิเซโกะ เหรียญโอมิเซโกะเกิดขึ้นจากการก่อตั้งขึ้นระหว่างบริษัทโอมิสกับกลุ่มลงทุนจากประเทศญี่ปุ่น เริ่มเปิดตัวเหรียญนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยราคา ไอ ซี โอ ประมาณ เจ็ด บาท ซึ่งเคยขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ราคา เก้าร้อยห้าสิบสอง บาท ขณะที่ปัจจุบันลงมารักษาระดับราคาที่ หนึ่งร้อย ปลายๆ โดยโอมิเซโกะเป็นเหรียญบนแพลตฟอร์มแบบ Open Source ที่สร้างบน Ethereum Base ซึ่งมุ่งมั่นที่จะกระจายเครือข่ายการชำระเงิน และสร้างระบบการเงินสาธารณะที่เปิดกว้าง โดยให้ทำธุรกรรมโดยตรง ไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างสถาบันการเงิน กับคำขวัญ Unbank the Bank ซึ่งจะช่วยให้ค่าธรรมเนียมธุรกรรมถูกลง และระยะเวลาการทำธุรกรรมเร็วขึ้น สำหรับเหรียญนี้ใช้ในการชำระเงินต่างๆ รวมถึงการใช้งานเหรียญในโลกของเกมคริปโตเคอเรนซีค่ะ ห้า Popcoin อีกหนึ่งเหรียญน้องใหม่ที่น่าจับตาในปีนี้คือเหรียญ Popcoin โทเค็นดิจิทัลซึ่งถูกพัฒนาขึ้นจากความร่วมมือระหว่าง อาร์ เอส Group Fourth Apple และ Future Competitive สำหรับใช้เป็นสื่อกลางในการเข้าถึงคอนเทนต์สื่อบันเทิงต่างๆ ภายใต้แพลตฟอร์ม Popcoin Application ทั้งในรูปแบบการรับชม เข้าร่วมกิจกรรม การจับจ่ายใช้สอยสินค้าและบริการในเครือ อาร์ เอส ภายใต้ Popcoin Ecosystem ตลอดจนการแลกเปลี่ยนในตลาดซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล Popcoin จะเปิดให้เทรดบนแพลตฟอร์ม Bitkub และจะมีกำหนดกระจายออกวันแรก และเริ่มใช้งานในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ จำนวน สองพันห้าร้อย ล้านโทเค็นดิจิทัล และอีกปีละ สองพันห้าร้อย ล้านโทเค็นดิจิทัล จนครบ หนึ่งหมื่น ล้านโทเค็นดิจิทัลค่ะ
ต้องบอกนะคะว่าพอเรารู้จักกันมากขึ้นแล้วแต่จริงๆแล้วตัวเราเองอาจจะต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าถ้าใครที่เข้าไปลงทุนเนี่ยจะเห็นการวิ่งขึ้นของราคา
ค่ะ อา
เงินที่เราเอาไว้เข้าไปลงทุนเราก็จะเห็นว่าวันหนึ่งปรับตัวลดลงหรือว่าแม้แต่ปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
ถ้าเรารับความเสี่ยงได้ในขณะนี้นะคะก็ทำความรู้จักแล้วก็ศึกษาในเรื่องของการลงทุนให้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์กับตัวเราเองด้วย
ค่ะ ก็ไปศึกษานะคะ ถึงตัวสินทรัพย์อ้างอิง หรือว่าบริการอ้างอิงนะคะ ในตัวเหรียญดิจิทัลหรือว่าโทเค็นเหล่านั้นล่ะค่ะ จะได้ช่วยให้มั่นใจในด้านการลงทุนมากขึ้นนะคะ พักกันสักครู่ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวของการลงทุนที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ช่วงที่ผ่านมานะคะเราจะเห็นสินทรัพย์หรือว่าทางเลือกการลงทุนหลากหลายรูปแบบเลยนะคะที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์กันด้วยค่ะล่าสุดทางด้านของบลจ.วันนะคะมีการออกมาเปิดเผยค่ะว่าบลจ.วันเตรียมที่จะมีการเสนอขายกองทุนนะคะที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือนวัตกรรมทางการแพทย์ค่ะโดยทางด้านของคุณพจน์หรินสูตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบลจ.วันนะคะมีการเปิดเผยว่าบรรยากาศการลงทุนในปีนี้ยังยังคงต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงค่ะเช่นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและแนวโน้มของตัวเลขเงินเฟ้อซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการดำเนินนโยบายทางการเงินส่งผลต่อการเคลื่อนย้ายของเงินทุนต่างชาติและความผันผวนของการลงทุนดังนั้นนะคะคำแนะนำในปีนี้แนะนำ
ใช่ค่ะ
selective การลงทุนมากขึ้นเน้นไปที่การลงทุนในกลุ่มที่มีพื้นฐานของรายได้ที่แข็งแกร่งอย่างสม่ำเสมอขณะเดียวกันค่ะต้องเป็นธุรกิจที่มีศักยภาพการเติบโตในระยะยาวด้วยที่จะเป็นกลุ่มที่สามารถฟื้นตัวได้อย่างโดดเด่นหลังจากเจอความผันผวนของตลาดในระยะสั้นมองโอกาสผลตอบแทนนะคะเป็นในกองทุนประเภท The Matrix ที่รับกับ Megatrend ของโลกค่ะ ดังนั้นเองนะคะทางด้านของบลจ.วรรณจึงมีการเสนอขายกองทุนเปิด One Medical Technology โดยจะเปิดเสนอขายระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ค่ะ กองทุนจะเข้าไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศ ที่เน้นลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและเครื่องมือทางการแพทย์ชั้นนำของสหรัฐ มีนโยบายลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน iShares ยู เอส Medical Device อี ที เอฟ กองทุนหลัก บริหารจัดการโดย BlackRock Fund Advisor นะคะ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็น วาย เอส อี ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ยังมีนโยบายการลงทุนนะคะ เพื่อสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนีดาวโจนส์ ยู เอส Select Medical Equipment Index ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นดัชนีวัดผลการดำเนินงานของกลุ่มอุตสาหกรรมอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ
เป็นโอกาสที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เราไปดูโอกาสในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมการลงทุนกันบ้างนะคะ และนวัตกรรมการลงทุนในครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ภาคธุรกิจที่มีการเติบโตที่น่าสนใจ ได้มีโอกาสระดมทุนด้วยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือความร่วมมือค่ะ ระหว่างทางด้านของกสิกรไทยร่วมกับทางด้านของ Land and House นะคะ เปิดตัวกองทุนหุ้นนอกตลาดเป็นครั้งแรกค่ะโดยทางด้านของคุณตรีพลภูมิวัฒนะ Private Banking Business Head Private Banking Group ของธนาคารกสิกรไทย ระบุบอกว่า K-Bank Private Banking ได้ร่วมกับบลจ. Land and House เปิดตัวกองทุนใหม่ แอล เอช Thai พี อี วัน ยู ไอ นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของการเสนอขายหุ้นนอกตลาดของบริษัทไทยในรูปแบบของกองทุนค่ะ ผ่านกองทุนหลัก Fullerton Thai Private Equity Fund ที่สิงคโปร์เน้นลงทุนในธุรกิจขนาดกลาง แปดถึงสิบสอง บริษัทนะคะ ที่มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกบริษัทเป้าหมายก็คือบริษัทที่มีศักยภาพสูง มีรายได้ ห้าร้อยถึงสามพัน ล้านบาท และมีกำไรอยู่แล้ว หรือเคยทำกำไรได้ดีแต่ประสบปัญหาระยะสั้น เน้นเลยไม่ใช่ธุรกิจสตาร์ทอัพที่ยังไม่เคยมีกำไรนะคะ และบริษัทเป้าหมายจะต้องอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มเติบโต สอดคล้องกับเศรษฐกิจไทยในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกอาหารการผลิตอุตสาหกรรมขั้นสูงการศึกษาเทคโนโลยีและข้อมูลสุขภาพการแพทย์ และบริการด้านทางการเงินค่ะ โดยการเลือกบริษัทในลักษณะแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะควบคุมความเสี่ยงของกองทุนให้น้อยกว่านะคะ เน้นการลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทร่วมทุนหรือว่า Venture Capital นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึง Venture Capital หรือว่า Startup นั้นอาจจะเป็นบริษัทที่เพิ่งเริ่มต้นและยังไม่มีกำไรนะคะ แต่อันนี้เนี่ยการันตีเลยว่ามีกำไรมาแล้ว แต่ว่าประสบปัญหาธุรกิจระยะสั้นโดยกองทุนนี้เนี่ยนะคะสำหรับนักลงทุนรายใหญ่พิเศษเท่านั้น ระยะเวลาการลงทุน เจ็ด ปี พร้อมขยายการลงทุนไม่เกิน สอง ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ปี คือเอามาให้ดูนะคะว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมละแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะให้ภาคธุรกิจที่อาจจะมีปัญหาแต่ว่าผลงานเข้าตา
อืม
มีโอกาสระดมทุนได้ค่ะ
ก็คือถือว่าเหมือนเป็นเข้ามาช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับภาคธุรกิจที่ต้องการเงินทุนด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่าไม่อยากจะไปกู้ ก็เลยจะต้องมาลงทุนผ่านหุ้นกู้แบบนี้เองแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ